สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนที่เก้านี้จะกล่าวถึงเรื่องอานาปานสติ คือการนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก อานาปานสติ อันบุคคลเจริญกระทำให้มาก ย่อมมีผลใหญ่ อานิสงส์ใหญ่ ผลที่เขาหวังได้สองอย่างคือ อรหัตผล หรืออนาคามีผล อานาปานสติพระองค์เปรียบเหมือนกายคตาสติ เพราะลมหายใจออกนี้และลมหายใจเข้า เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้น ย่อมชื่อว่าเป็นผู้เห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เมื่อครั้งแต่ก่อนตรัสรู้ พระองค์ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ย่อมอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นส่วนมาก อานาปานสติสมาธิ ทำให้กายของเราไม่ลำบาก ตาของเราไม่ลำบาก และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเธอต้องการให้กายไม่ลำบาก ตาไม่ลำบาก และจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะ เพราะไม่ถือมั่นด้วยอุปทานแล้วไซ อานาปานสติสมาธินี่แหละ อันเธอทั้งหลายพึงกระทำไว้ในใจให้เป็นอย่างดี อานาปานสติสมาธิ หรือการรู้ลมหายใจเข้าออก พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลลงสู่ใจของบุคคลนั้น ดังเช่นน้ำในมหาสมุทร น้ำในแม่น้ำทุกสายจะไหลลงสู่มหาสมุทร เปรียบเหมือนบุคคลเจริญอานาปานสติ ความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลลงสู่ใจบุคคลนั้น นี้คือกองกุศลอันยิ่งใหญ่ การทำอานาปานสติ หรือรู้ลมหายใจเข้าออก พระเจ้าตรัสไว้ว่า ภิกขุไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ สู่เรือนว่างเปล่าก็ตาม นั่งคู้ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติเฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ระงับอยู่ หายใจออก และพระองค์มีเตือนภิกขุว่า ถ้าภิกขุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท ไม่ฉันบิณฑบาตของชาวแว่นแคว้นเปล่า จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงเมื่อกระทำให้มาก ซึ่งอานาปานสตินั่นเล่า พระองค์เตือนให้ภิกขุทำอานาปานสติ เพียงช่วงลัดนิ้วมือ วันละแค่สามเวลาเท่านั้น แสดงว่าอานาปานสตินั้นมีอานิสงส์มาก ยิ่งทำมาก ยิ่งได้อานิสงส์มาก แต่อย่างน้อยก็ขอแค่เพียงลัดนิ้วมือก็เพียงพอแล้ว จบตอนที่เก้า